ร่างกายนี้ ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย สามหมื่นวันพันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพลากจากเคหา ทิ้งร่างกายให้ไว้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดี กราบนมัสการพระครูสิริปริยตยพรเจ้าวาดวัดปฐมบุตรประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ เรียนคุณนิกร แฝงฤทธิ์ประธานในพิธีนะครับ กับผมพันโทศรีทัศน์ดาดงเจ้าหน้าที่ประจำฌาปนสถานวัดปฐมบุตรแห่งนี้นะครับ รับหน้าที่ดำเนินการลำดับพิธี ฌาปนกิจศพคุณสำลีปินะโต บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรในการประกอบพิธี ฌาปนกิจศพแล้ว กับผมขออนุญาตดำเนินการตามลำดับต่อไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศล และอุทิศ กัลปนาผลตามหลักทางพระพุทธศาสนา แด่คุณสำลีปินะโต กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามดังต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่ทองพูน จันวงศา ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์ พระมหาสุรเชษฐ์กิตินันโทเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ ท่านต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณผานิช ชมพูพิสกุล ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระแสวงศีละเตโชเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสังวานสุวรรณโคตร ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระศักดาปิยธรรมโมเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับท่านต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพันนีแก่นเท้า ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระสิทธิชัยฐานิสโรเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณจำปาปินะโต ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์ พระมนัส อัคคธรรมโมเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณวินัย ประทีปทอง ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระมหาทัตโสภโน เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสุรเชษฐ์แฝงฤทธิ์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์ พระแถว อติธรรมโมเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณโกวิท ตันทรัพย์เสถียร ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระไกรภพ สุนทโรเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณไพรัตน์ บุตรน้ำเพชร ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระสุดใจปะสันโนเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณศักดิ์ชัย บุตรพันคำขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระประมวลสุตินทโรเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ รูปัง ชีรติมัจจานัง นามโคตตังนะชีรติ ร่างกายของคนทั้งหลายย่อมเสื่อมสูญไป แต่ชื่อเสียงคุณความดีหาได้เสื่อมสูญไปด้วยไม่ เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณสำลีปินะโต ในโอกาสนี้กระผม ขออนุญาตเป็นผู้นำประวัติโดยสังเขปของผู้วายชน มาเรียนเพื่อทราบและระลึกถึงร่วมกันในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนะครับ เรียนคุณธิกรแฝงฤทธิ์ ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นการประกาศคุณและรำลึกถึงวาระสุดท้าย กระผมขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชนมาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทราบพอสังเขปดังนี้นะครับ คุณสำลีปินะโตเป็นบุตรของนายกันปินะโต และนางทองพูนจันวงศา เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม ตำบลบ้านกู่ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมหกคน ดังนี้นะครับ ท่านที่หนึ่งคือนางพันนีแก่นเท้า นางสำลีปิโตนะ ผู้วายชนนะครับ สาม นายจำปาปิโตนะ สี่ นางแก้วตาประทีปทอง ห้า นางพัชราวันศรีลาหอม หก นายไพฑูรย์จันวงศา นะครับ ด้านการศึกษา คุณสำลีปินะโต สำเร็จการศึกษามัธยมชั้นปีที่หกจากโรงเรียนบ้านหนองจิก อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ การสมรส คุณสำลีปินะโตได้สมรสกับคุณไพบูลย์บุตรน้ำเพชร มีบุตรด้วยกันสองคนนะครับคือนายประพลสันบุตรน้ำเพชร และนายปวรุษบุตรน้ำเพชร บั้นปลายของชีวิตคุณสำลีปินะโตได้ล้มป่วย ลงด้วยโรคไต เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ และได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับรวมสิริอายุ ได้ ห้าสิบสอง ปี เจ็ด เดือนกับอีก สิบเอ็ด วัน การจากไปของคุณสำลีปินะโต ในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่สามีบุตรและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และมิใช่เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัวเท่านั้น แต่นับเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคล ที่มีค่าอีกท่านหนึ่งนะครับ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและ บุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณสำลีปินะโตได้บำเพ็ญกุศลมาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่สามี บุตรและญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณา นุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้คุณสำลีปินะโต ได้ไปสถิตสวรรค์อุดมสุข ในทิพยสวรรค์วิมานสถานในสัมปรายภพด้วยเทอญ ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อเป็นเกียรติแด่คุณสำลีปินาโตผู้วายชน ขอเชิญท่านประธานและพิธี ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้กรุณายืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ใกล้จะได้นะ
เชิญนั่งครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บัดนี้ได้เวลาประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณสำลีปินาโตแล้ว ในนามของเจ้าภาพกระผมขออนุญาต เรียนเชิญ คุณนิกรแฝงฤทธิ์ ประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุล และเป็นประธานประกอบพิธีประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระครูสิริปริยัตยาภรณ์ได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้วางดอกไม้จันทร์ ต่อจากนั้นเรียนเชิญผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับนะครับ โดยขึ้นทางซ้ายมือของท่านนะครับ แล้วก็ ลงด้านขวานะครับ เพื่อ รับของชำร่วย ที่ทาง เจ้าภาพได้เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้าเสร็จแล้ว นะครับแขกผู้มีเกียรติจะขึ้นด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศล
ที่ประดิษฐานณวัดปฐมบุตรแห่งนี้ ตลอดถึงคุณความดีที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกระทำบำเพ็ญในวันนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ